ชาลี-กามินอวดโมเมนต์ฟิลแฟนแหมแหมแหมงานนี้พบคนคลั่งรักแล้วหนึ่งอัตราค่ะ พลังรักล้นใจอะไรก็ตามไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับคู่รักติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีอย่างกีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ตั้งแต่ชาลีนะคะประกาศเดินหน้าจีบกามินและก็อยู่ระหว่างพัฒนาความสัมพันธ์ ก็มันจะมีโมเมนต์หวานน่ารักมุ้งมิ้งผ่านโซเชียลออกมาให้ด้อมแพนด้าได้ฟินแบบไม่ต้องพักกันกับความน่ารักของพวกเขานะคะแถมแต่ละช็อตที่ปล่อยออกมาเรียกคุณแฟนเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสอง ก่อนวันสงกรานต์หนึ่งวันนะคะ ซึ่งเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ก็ทำเอาชาวด้อมฟินกระจายกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขา ระหว่างที่ชาลีกำลังนั่งไฟซ้อมร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่นั้น ก็มีมือคนโผล่มาแวบๆที่ด้านหลังนะคะ งานนี้เนี่ยทำเอาชาลีสะดุ้งของแท้ เพราะว่ามีสาวโผล่มาเซอร์ไพรส์เมื่อกามินนะคะยังไม่กลับที่พัก แต่ว่ามาเซอร์ไพรส์ชาลีตอนตีหนึ่งกว่าๆก็ทำเอาด้อมแพนด้านะคะฟินกับโมเมนต์ฟิลแฟนของพวกเขาไม่ต้องหลับต้องนอนกันอีกแล้วค่ะ
ถึงใคร ทำตัวตามสบายเราเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่มากเกินไปดังนั้น โอ้ตกใจ หมากัดกันไม่ตกใจนะครับผมเฮ้ยใจหายวับวับเลย อืมโห ขนลุกเฮ้ยตกใจจริงนะไม่ได้ตกใจมานานเลยเพื่อนเอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยตกใจอะไรนะ
และล่าสุดนะคะ สิบสาม เมษายน ด้านกามินเนี่ยก็มาเคลื่อนไหวผ่านช่องอีกครั้ง โดยมาอวดโมเมนต์ฟิลแฟน ให้ชาวด้อมนะคะได้ฟินแบบไม่มีพักกับความน่ารักของพวกเขาอีกแล้วค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่ทั้งคู่นะคะหลังจากลงไลฟ์ตอนตีสองกว่าๆย่องออกนอกบ้านนะคะ หอบกระเป๋าเสื้อผ้าโผล่ที่ร้านซักผ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากคลิปนะคะจะเห็นความมุ้งมิ้งน่ารักของชาลี-กามิน เรียกได้ว่าฟิลแฟน เหมือนคู่รักหนุ่มสาวโรงงานหลังทำโอทีเสร็จหอบเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ไปร้านซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซักผ้า ซักผ้ากับสาวครั้งแรกนะครับผม ซักผ้า ซักผ้าจริงๆนะ
Where go? Where go my hotel room?
No ซักผ้า แล้วซักผ้ากันนะครับผม โกยโกย อ่ะคน
คลิปเพียงไม่กี่วินาทีนะคะ จะทำเอาชาวด้อมวนดูกันคนละหลายๆรอบ อุ๊ย ก็แบบว่าคลิปมันยาวจนดูไม่จบสักทีอะค่ะ หลังจากที่คลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาแสดงความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่น แบบว่าได้ feel เหมือนเมียขายส้มตำผัวขับแท็กซี่ ฮ่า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  เหมือนหนุ่มสาวโรงงานเอาเสื้อผ้าออกไปซักกันหลังทำโอที เหมือนหนุ่มสาวพากันหอบกระเป๋าเข้าทำงานในกรุงเทพ เห็นแวบแรกได้ feel เหมือนลงจากรถบขสกลับบ้านช่วงสงกรานต์ค่ะ ตีสองครึ่งลงไลฟ์และไปซักผ้าต่ออีกเขานอนกันกี่โมง หลังจากลงไลฟ์สิ่งที่ฉันคิด พากามินไปโรงแรม แต่ความเป็นจริง พากามินไปซักผ้าเป็นเพื่อน ขนเสื้อผ้ามาซักเป็นกระสอบ เดทแต่ละที่ความทรงจำล้วนๆ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าได้ feel เหมือนกำลังไปหมอชิดเลยกลับต่างจังหวัด ได้ feel เพิ่งออกจากหมอชิดเข้ากรุงเทพ มาใหม่ๆ น้องสองคนคงเหนื่อย แต่คงหาที่นั่งพักสู้ๆนะหนุ่มสาวสู้ชีวิต ไม่ใช่ go hotel แต่เป็น go ซักผ้า อย่าแกล้งหนูชาลี เดี๋ยวจะโดน ชาลีไปซักผ้าได้ใช้จริงแล้ว เป็นได้ทุกอย่างจริงๆ เอ็นดูชาลี วันหยุดซักผ้าเข้าระบบของแท้ และคลิปต่อมานะคะ กามินเนี่ยก็ยังได้มาอวดโมเมนต์ฟิลแฟนแหมแหมแหมงานนี้เนี่ยพบคนคลั่งรักแล้วหนึ่งอัตราค่ะ เมื่อกามินนะคะ ได้มาลงคลิปจับชาลีทำผม จากชาลีคนอันตรายแห่งคูบอลนะคะ กลายเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แล้วค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นภาษา Korea ที่แปลได้ประมาณว่าคุณรู้ไหมเวลาที่คุณยิ้มคุณน่ารักที่สุดในโลกเลย ซึ่งในคลิปนะคะจะเห็นว่าทั้งท่านแม่ทัพเนี่ยยิ้มแบบมีความสุข และนายหญิงเนี่ยหัวเราะมีความสุขมากที่ได้แกล้งท่านแม่ทัพ ส่วนท่านแม่ทัพนะคะก็เล่นด้วยแบบว่ายอมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆค่ะ คลิปไม่กี่วินาทีนะคะจะทำเอาชาวด้อมเนี่ยวนดูกันคนละหลายรอบ อุ๊ยคลิปยาวดูไม่จบสักทีค่ะ
อืมเอาจริงนะโคตรเกลียดทุกคนที่อยู่กันแบบน่ารักน่ารักมาสามเดือนแล้ว
찰리,
เดี๋ยว
mirror, mirror, please. Mirror, mirror.
อืมเอาจริงนะโคตรเกลียด
หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป แต่ก็มีแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาแสดงความมุ้งมิ้งน่ารักของคู่นี้มากมาย อาทิเช่น วันที่ สิบสาม อีกแล้ว อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ หมดกันแม่ทัพผู้อันตรายแห่งคูบอลกลายเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไปแล้ว ฉันผู้อยู่ในไลฟ์จนจบ โอ้ยมีความสุข ลงไวจัดวันนี้สาม baby มาแน่คืนนี้ ต่างคนต่างบ่นต่างคนต่างตามใจ ต่างคนต่างดื้อ น่ารักน่ารัก You know ชาลียิ้มบ่อยขึ้นตั้งแต่เจอคุณ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สี่ อันตรายมา สี่ นาทีแล้ว ยอมยอมแฟนไปเถอะ น่ารักมีความสุขที่สุดแล้ว โอ้ยที่เห็นไลฟ์ท่านแม่ทัพจบกัน เพราะคนหนึ่งคนไม่สามารถสร้างภาพไปได้นานตลอดชีวิต เวลาจะเป็นตัวแปรเดียวที่จะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าคำพูดสวยหรูที่การกระทำที่เห็นได้สัมผัสเท่านั้นที่จะพิสูจน์ว่าคือรักแท้ ถ่ายสดลงสุดๆกามินของแท้เจ้าของไร่ขิง แหมแหมแหมแคปชั่นก็หวานเกิน คุณรู้ไหมเวลาคุณยิ้มคุณน่ารักที่สุดในโลก ว่าแต่แคปชั่นเจอเบอร์สมเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไร่ขิงของแท้ค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ